พาไปตื่นเต้นกับเรือสุดล้ำดีไซน์แปลกตาที่มีชื่อว่า เอส พี แปดสิบ นะครับ ซึ่งบริษัทในฝรั่งเศสเขากำลังพัฒนาอย่างเต็มที่เลยนะครับ เพื่อต้องการท้าชิงตำแหน่งเรือใบที่แล่นเร็วที่สุดในโลกครับ
และนี่ก็คือโฉมหน้าของ เอส พี แปดสิบ เรือดีไซน์สุดล้ำที่ดูแล้วราวกับหลุดมาจากภาพยนตร์ไซไฟ โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาขึ้นมาเพื่อเป็นเรือแล่นเร็วลำใหม่ ท้าชิงตำแหน่งเรือใบที่สามารถแล่นได้ไวที่สุดในโลกครับ โดยบริษัท เอส พี แปดสิบ บริษัทสัญชาติฝรั่งเศสชื่อเดียวกับตัวเรือ ได้จัดประเภทของเรือลำนี้ไว้ในหมวด sailboat หรือเรือใบ เพราะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ติดตั้งใบเรือมาให้เห็นอย่างเด่นชัดนะครับ แต่ว่าตัวเรือก็ยังใช้การผูกกับว่าวยักษ์เพื่อแล่นเรือจากแรงลมเช่นเดียวกับเรือใบครับสำหรับดีไซน์ภายนอกของเรือลำนี้นะครับ มองแล้วอาจจะดูคล้ายกับเรือดำน้ำหรือว่าเครื่องบินลำๆมากกว่าเรือปกติ ซึ่งก็เป็นความตั้งใจของทางบริษัทเองนะครับ ที่อยากให้เรือลำนี้ดูเป็นเหมือนยานพาหนะจากโลกอนาคต บริษัทจึงได้ออกแบบลำเรือให้มีความเพรียวบาง ใช้โครงสร้างจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีน้ำหนักเบา เสริมด้วยเคฟลาร์หรือว่าเส้นใยสังเคราะห์ที่มีความทนทานต่ออุณหภูมิสูง และมีความแข็งแกร่ง เพื่อช่วยเพิ่มการป้องกันโครงสร้างในกรณีที่เกิดการชนกันครับ โดยเรือลำนี้นะครับมีความยาวอยู่ที่ สิบจุดห้า เมตร กว้าง แปด เมตร และหนักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ด้านหน้าเป็นห้องสำหรับคนขับเรือรองรับได้ สอง ที่นั่งด้วยกันนะครับ โดยหนึ่งคนจะต้องทำหน้าที่ขับเรือ และอีกคนจะต้องทำหน้าที่ควบคุมทิศทางของว่าวรับแรงลมที่ติดตั้งมาให้บนเรือครับ และในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ บริษัทยังได้นำต้นแบบของเรือลำนี้ไปทดสอบแล่นครั้งแรกในทะเลสาบเจนีวา ซึ่งอยู่บริเวณประเทศสวิตเซอร์แลนด์และฝรั่งเศส โดยเรือนะครับสามารถทนต่อแรงลากดึงด้วยความเร็วอยู่ที่ประมาณ สามสิบ นอต หรือ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อย่างไรก็ตามนะครับ ตัวเลขนี้ยังถือว่าห่างไกลจากเป้าหมายที่บริษัทตั้งไว้ โดยบริษัทตั้งเป้าจะพัฒนาให้เรือนั้นเร่งความเร็วได้มากถึง แปดสิบ นอต หรือประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดหนึ่งหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อให้สามารถทำลายสถิติเรือใบที่เร็วที่สุดในโลกณตอนนี้ของเรือ Vestas Sailrocket ทู ที่ทำไว้ได้ที่ หกสิบห้าจุดสี่ห้า นอต หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ